อ่ะแอนมันเขาเรียกว่าจะใกล้วันครบรอบแล้วเนาะที่เราได้นี่เพราะตอนนี้เพราะว่าแฟนนางงามเขาก็เริ่มมีการแบบเอาคลิปเก่าๆมาแชร์มาแบบมาเตือนความทรงจำกันเรารู้สึกไงบ้างแอน
ค่ะ ใช่ happy ค่ะแล้วก็ภูมิใจมากเลย ทุกคนเหมือนเห็นความสามารถของแอนแล้วก็ความพัฒนาของแอนก็ทำให้แอน happy มากๆเลยต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เอาเวลาไปทำวิดีโอไปทำภาพ แล้วก็ไปเขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้แอนนะคะ
อืม
ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
อืม หลายคนยังแอบเสียดายอยู่เลยอ่ะแอน
ไม่ต้องแอบเสียดายแล้วค่ะ <laughs> เราก็ยังมีอีกหลายโอกาสที่เราอยากทำในชีวิตก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจแล้วก็
อืม
support แอนไปเสมอค่ะ
แอนทีนี้มาเข้าเรื่อง Miss Universe ปีล่าสุดหน่อยสักนิดนึงกับตำแหน่งเรื่อง
ค่ะ
Queen ทวี
ค่ะ
อันเนี้ยส่วนตัวแอนอะเราคือในฐานะคนทั้งประกวดเนาะแล้วก็เป็นคนที่ติดตามนางงามอันเนี้ยเรารู้สึกยังไงกับตำแหน่ง Queen ทวีที่มันมีเกิดขึ้นแล้วมันกลายเป็นเหมือนแบบคนมองว่ามันกลายเป็นเหมือนคนให้ความสำคัญกับ Queen ทวีแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตำแหน่งรองอย่างเงี้ย
อืมจริงๆแอนก็ไม่ยังไม่รู้นะคะ ยังไม่มีความคิดเห็น เพราะว่าแอนยังไม่รู้ว่าการมีควีนทวีป
อืม อืมอืม
เขาจะมีlike หน้าที่อะไรใช่เลยเราก็ไม่รู้
หน้าที่ทำอะไรอ่า อืม
ก็ ส่งกำลังใจไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
อืมอืม อืมแต่คือปีแอนก็คือตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีตำแหน่งตรงนี้ด้วยอันนี้ถือว่าเป็นปีแรก
ยังไม่มียังไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วแอนตอนที่มันประกาศรางวัลอย่างเงี้ยเราเองที่เราเป็นคนติดตามเราแอบมีสงสัยมีเอ๊ะนิดนึงไหมที่แบบว่าเหมือนพอประกาศเสร็จปุ๊บแต่กลายเป็นว่าเหมือนเขาให้ควีนทวีไปร่วมงานหลังจบมีการมอบสายสะพายแต่กับคนที่ได้รองไม่มีการมอบสายสะพายเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าหลังที่เขาไม่ได้ประกาศว่าไทยแลนด์ชนะแอนปิดคอมแล้วอะ
เออ
<laughs> คืออกหักไปแล้วไปร้องไห้ก่อน
เออ คืออันนี้มันคือมันเหมือนเป็นธรรมเนียมปกติที่พอประกาศคนมงเสร็จปุ๊บตอนแอนได้รองแอนก็คือเก็บของลงมาเก็บของ
เก็บของกลับบ้านเลย
อ๋อเรามันก็คือจะไม่ได้มีการแบบว่าไปแถลงข่าวหรืออะไรอย่างนี้ต่อ
ไม่มีค่ะไม่มี
อืม
เขาแค่มีแบบงานจัดแบบงาน after party แค่นั้น แต่ว่าไม่ได้มีแบบแถลงข่าว
อืม อืมในขณะที่เรานั่งดูตลอดแอบถามความคิดเห็นหน่อยเรื่อง production เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ก็ แอนเชื่อว่าทุกปีเขาทางองค์กรก็ทำดีที่สุดที่เขาทำได้ในประเทศที่เขาทำใช่ไหมคะก็
อืม อืม อืม
เอ่มก็โอเคแต่เสียดายว่า แสง ของ Final Walk Chinese ก็เสียดายนิดนึงค่ะเพราะว่าเขาคือทำมาดีมากปีของเขา
อืม
แล้วก็เขาควรได้moment ที่แบบสะท้อนออกมาแต่ว่าชุดเขาสวยมากเห็นว่ามันมีไฟแต่ว่าเหมือนไฟไม่ติดหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม อ่า อืม
ก็ หวังว่าเขาจะมีโอกาสแบบโชว์อีกครั้ง
อืม แล้วเหมือนรุ่นพี่นางงามหลายคนก็บอกว่าเสียดายการจัด pattern ในการเดินรอบชุดราตรีมากไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลก็บอกว่าเสียดายเนาะแบบอุตส่าห์แบบแต่งชุดกันมาแต่แบบว่าได้
อืม
present แป๊บเดียวเอง
แอนคิดว่าเพราะว่ามันเรา หลายประเทศแล้ว
อืม
เวลามันอาจจะน้อย แต่ว่าก็เสียดายนิดนึงค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกคนเอา dress มาหรือว่ามีดีไซเนอร์จากประเทศเขาที่แบบลงมือลงเวลาของเขาเพื่อที่จะสร้างชุดสวยๆ
อืม
ออกมาให้ทุกคนแล้วเวลามันน้อย แต่ว่าแอนเชื่อว่าองค์กรก็จะ เรียนจากปีนี้แล้วก็เอาเป็นแบบบทเรียนสำหรับปีหน้าให้มันดีขึ้นให้ทุกคน happy
อืมแอนรู้สึกยังไงบ้างกับคำที่บอกว่าเหมือนไทยโดนปล้นมงอีกแล้วเป็นครั้งที่สอง
อืม
เรารู้สึกไงกับคำนี้บ้าง
แอนไม่ได้อยากบอกว่าโดนปล้นมงนะคะ เพราะว่าคือทุกอย่างมันมีเหตุผล เราก็ไม่รู้ว่าเบื้องหลังมันคืออะไรบ้าง
อืม
แต่ว่าเราก็ควร happy กับ ตำแหน่งที่น้องได้แล้ว แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องด้วยค่ะ
อืมมาอีกหนึ่งดราม่าเบาๆวันที่ไปรับโอปอหลายคนบอกว่าเหมือนเราแอบแย่งซีนน้องเพราะตอนที่น้องให้สัมภาษณ์เนี่ยแอนคือเด่นมากอยู่หลังด้านหลังน้องเลย
จะบอกเลยนะคะว่าแอนไม่ได้แย่งซีนนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปสัมภาษณ์คือ แม่ปุ้ยก็บอกให้สัมภาษณ์พร้อมน้อง แต่ว่าน้องควรที่จะมี
อืม
moment ของตัวเอง แล้วแอนก็ยืนอยู่คือบังเอิญแอนยืนอยู่ตรงนั้น
อ่า
แล้ว
เออ
แม่แอลก็คุยด้วยแม่ปุ้ยก็บอกให้ยืนตรงนั้น คือแอนทำตามที่ผู้ใหญ่บอกค่ะแอนไม่ได้ไปขโมยซีนอะไรเลย คือมันเป็น moment ของน้องไม่ควรที่จะไปขโมยซีนตั้งแต่แรก
อืม อืม
คือเราเป็นรุ่นพี่เราไม่ได้เป็นแบบคู่แข่งค่ะ
อืมและจากที่แอนเห็นเนาะหลายคนก็บอกว่าเสียดายทั้งโอปอแอนมองว่าปีหน้าเนี่ยเราอะควรส่งแบบไหนเพราะมันเหมือนหลายคนมองว่าเหมือนตอนเนี้ยสาย speed ก็ส่งแล้วสาย performance เราก็ส่งแล้วทุกอย่างเลยหรือหลังจากนี้คือเน้นสวยอย่างเดียวไปเลยหรือยังไง
ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้แล้ว หนูไม่รู้แล้ว
เออ
เพราะว่าทุกครั้งที่มีใครถามว่าควรส่งแบบไหนแอนก็จะบอกว่าสเปคเหมือนโอปอลเลย หน้าไทยคนไทยพูดภาษาอังกฤษได้
อืม
แล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมของWestern
อืม
and Asian culture คือน้องเป็นแบบนั้นแล้ว แล้วหนูไม่รู้ว่าจะส่งอะไรไปแล้วแต่ว่าแอนรู้ว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่จะเป็นตัวของตัวเอง
เออ
แล้วก็ส่ง energy ที่ ทำให้ Miss Universe เลือก Thailand ค่ะ
อืมอ่ะอัปเดตกันหน่อยตอนนี้หลังจากนี้ผลงานจะมีอะไรไงบ้างเพราะแอบเห็นแว่วๆมาว่าจะมีการโชว์พลังเสียงด้วย
ใช่ค่ะ คืออัดซิงเกิลไปแล้วแต่ตอนนี้คือกำลัง
อ๋อ
อยากปล่อยพร้อม MV เลย
อืม
แล้วแอนมี vision ของ MV ที่อยากให้ทุกคนเห็น แต่ว่าไม่ได้อยากแบบครึ่งๆกลางๆไม่ได้อยากรีบด้วย
อืม
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มี impact แล้วก็มันคืออะไรที่ special สำหรับแอนมากๆก็ฝากรอก่อนนะคะ
อืม <laughs> สไตล์เพลงเป็นประมาณไหนแอน
เป็นแบบ T-pop ค่ะใช่แบบส่งกำลังใจ
อืม
R&B pop นิดนึง
อืม
ใช่
ทำไมถึงอยากที่จะทำซิงเกิลแอน
จริงๆ แอนชอบร้องเพลงแล้วแล้วแอนอยากจริงๆ
อืม
ชอบอยากเป็นนักร้องตั้งแต่แรก แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสแล้วว่ายังไม่ได้มีแพลตฟอร์ม
อืม
เลยแอนก็ใช้โอกาสนี้มาทำเพลงแล้วก็ปล่อยดูแล้วถ้ามันดีแล้วก็คนชอบอาจจะไปต่อแต่ถ้าไม่ดีก็อยู่เป็นนางงามไว้ก่อน
อืม อืม อ่า ไม่เดี๋ยวกันนะอันนี้คือแอนลงทุนทำเองทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือจ้างคนเขียนเพลงแต่งเพลงทำ MV อะไรทุกอย่างเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
ควักทุนตัวเองหมดเลย
ใช่ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราทำเราก็ต้องลงทุนกับตัวเองไว้ก่อน แล้วก็มันอาจจะเปิดประตูให้เราในอนาคตก็ได้
อืม เออ แอบหวังไหมว่าแบบว่า คือเราตั้งเป้าของเราไว้เท่าไหร่ว่าถ้าเกิดสมมติมันยอดวิวเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันเลยซิงเกิลสอง
โอ้อันนี้ยังไม่ได้คิดเลย <laughs> แต่ถ้ารีวิวดีก็พอที่จะทำอีกเพลงหนึ่งค่ะ
อืม ก็คือบอกให้แฟนๆรอติดตามได้เลย
ใช
จะมีเต้นด้วยไหมใน
่ค่ะ
MV จะมีเต้นโชว์เต้นนิดนึงไหม เพราะหลายคนเขายังติดใจเรานะ ตอนที่เปิดตัว MUT ปีโอปอที่เราแบบขึ้นไปโชว์เต้นฟาลักพ่อนะ
อยากให้ทุก <laughs> ขอให้ทุกคนเก็บภาพลักษณ์ตรงนั้นไว้ก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือ1 2 5 6 7ยังไม่มี
<laughs> ยังนับแบบไม่โอเค
ยังใช่
อ่ะทีนี้มาต่อเรื่องโครงการบ้านเห็นว่าโครงการตอนที่เราประกวด ตอนนี้มันไม่ใช่แค่โครงการแล้ว
ค่ะ เป็นมูลนิธิแล้วค่ะ
เอ
ใช่ officially เป็น
อ เป็นไง
Little Step Foundation แล้วค่ะ ไม่ได้เป็น Little Step Project แล้ว
อืม อืม
ก็ happy มาก เพราะว่าแอนได้ทำ โครงการของแอนมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วแล้วพยายามทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ดีขึ้นให้มันมี
อืม
Impact มากขึ้น แล้วตอนนี้คือได้ร่วมงานกับจังหวัดโคราชด้วย แล้วก็คือทุกคนน่ารักมากเพื่อที่จะช่วยให้แอนได้ประสบความสำเร็จในด้านนี้
อืม
คือต้องขอบคุณทุกคนมากๆ
ทิ้งท้ายสุดท้ายเลยสถานะ ของสุดท้ายสถานะ ตอนนี้สถานะหัวใจ
สถานะหัวใจอะไรนะ
<laughs>
<laughs> สถานะหัวใจคือ next station please
เออ ก็คือโสดแล้ว
ใช่ค่ะ
เปิด open ไหม
ยังค่ะ ขอให้เอาเวลานี้ไปโฟกัสตัวเองก่อน
ลุยงานเพลงเราก่อน
ใช่ ลุยลุยกับชีวิตตัวเองก่อน สร้างความสุขให้ตัวเองก่อน รักตัวเองแบบ 100%ก่อน ถ้าเราไม่ทำอันนี้ให้ตัวเองเราก็ไปแบ่งให้คนอื่นไม่ได้
โอเค ขอบคุณค่ะแอน
<laughs>